ปาฏิหาริย์เริ่มเกิดนับตั้งแต่วินาทีนี้ที่ผมมาถึงที่นี่ ยอดคนชมคลิปวิดีโอนั้น หนึ่ง ล้านวิว ได้ทำการขอพรผ่านรูปภาพ สามารถปิดยอดขายได้เลือนแสนเลือนล้าน หลังจากขอพรหลวงพ่อ สาม วัน วันนี้นัดทุกท่านนะครับผมมาที่วัดที่ตัวผมเองนะครับผมได้พบเจอปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เลยอยากจะแชร์เรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์นั้นสู่ทุกท่าน เลยนัดทุกท่านมาที่วัดแห่งนี้ครับวัดลานนานะครับผมอยู่ที่ลำลูกกาคลองเก้าจังหวัดปทุมธานีที่นี่มีอะไรดี เดี๋ยวทุกท่านลองติดตามชมหลังจากนี้นะครับ วันนี้พิเศษสุดๆนะครับผมสำหรับรายการจุดนัดมูของเรานะครับที่นี่มีเรื่องเล่าเป็นเรื่องที่ผมประสบพบเจอด้วยตัวเองแล้วผมได้นำเอาไปบอกกล่าวต่อแล้วก็มีพี่น้องผู้ศรัทธามากราบสักการะหลวงพ่อที่วัดลานนาแห่งนี้แล้วประสบความสำเร็จนะครับผมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้คือหลวงพ่อศรีธาตุผมอยากให้ทุกคนฟังเรื่องเล่านี้เป็นเหมือนนิยายเล่มหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับตัวผมเองค่ำคืนหนึ่งนะครับขณะที่ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่เป็นค่ำคืนที่ผมได้สัมผัสกับเสียงบางอย่างที่เข้ามากระทบในจิตให้ผมมาตามหาพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นามว่าหลวงพ่อศรีธาตุอยู่ที่วัดลานนานี่คือสิ่งที่บอกผมมาชัดเจนมากก่อนที่เสียงจะสิ้นสุดไปเสียงได้บอกผมว่าหลวงพ่อหรือพุทธรูปองค์นี้จะมีลักษณะพิเศษนั่นก็คือเป็นปรางสมาธิอุ้มได้หนึ่งเดือนหลังจากนั้นผมก็เลยเดินทางมาที่นี่ปาฏิหาริย์เริ่มเกิดนับตั้งแต่วินาทีนี้ที่ผมมาถึงที่นี่สิ่งที่ผมขอต่อหลวงพ่อนั่นก็คือ หลวงพ่อถ้าทุกเรื่องที่ผมรับรู้มาเป็นเรื่องจริงผมจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอนี้มียอดคนดูหนึ่งล้านวิวภายในหนึ่งสัปดาห์คืนนั้นผมหลับไป ผมตื่นเช้าขึ้นมาผมต้องปิดโทรศัพท์เพราะ notification หรือการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน Facebook มันมีคนเข้ามาคอมเมนต์หมื่นกว่าคอมเมนต์ครับทุกคน engagement ในวันนั้นถึงหนึ่งล้านคน และหลังจากนั้นในหนึ่งสัปดาห์เป๊ะพอดีเลยยอดคนชมคลิปวิดีโอนั้นหนึ่งล้านวิวและนั่นคือปาฏิหาริย์แรกที่ผมเจอ ปาฏิหาริย์ที่สองที่ผมเจอคือผมได้เอาเรื่องราวนี้บอกต่อน้องที่รู้จักน้องได้ทำการขอพรผ่านรูปภาพทุกท่านเชื่อไหมว่าน้องเขาสามารถปิดยอดขายได้เลือนแสนเลือนล้านหลังจากขอพรหลวงพ่อสามวันหลังจากนั้นก็มีการบอกต่อเดินทางมาเพื่อกราบสักการะหลวงพ่อ หลวงพ่อองค์นี้นามว่าหลวงพ่อศรีธาตุเดี๋ยววันนี้รายการจุดนัดมู จะบอกถึงวิธีการขอพรหลวงพ่อศรีธาตุในแบบฉบับของผมทูตเทวะและในแบบฉบับของเทวะบำบัดขอให้รับชมรับฟังรายการนี้จนจบและสิ่งดีๆจะบังเกิดกับทุกท่านครับ
หลวงพ่อศรีธาตุหรือหลวงพ่อหนักบุญบารมีที่ญาติโยมต่างสักการะและก็มาขอพรมาเสี่ยงทายซึ่งก็เป็นที่เราท่านทั้งหลายอยากให้มาสัมผัสด้วยตนเองเพราะหลวงพ่อศรีธาตุนั้นมาประดิษฐานที่วัดลานนานี้ประมาณสักสามหรือสี่สิบปีตั้งแต่อดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่อยู่ตรงข้างหน้าหลวงพ่อใหญ่เพราะว่าหลวงพ่อศรีธาตุนั้นมีญาติโยมไปบูชาถ้าบ้านเราเรียกว่าไปซื้อมาแล้วก็ได้นำมาถวายให้กับอดีตเจ้าอาวาสหลังจากนั้นในช่วงเข้าพรรษานี่หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็จะได้ให้ภิกษุสามเณรไปทำวัดเช้าและก็สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นประถมเทศนาทุกวันในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็จะชอบให้พระโดยเฉพาะพระใหม่ที่บวชเข้ามาหลวงพ่อพระอาจารย์ไหนลองเสียงทายยกสิยกขึ้นไหม บางคนก็ยกขึ้นบางคนก็ยกไม่ขึ้นจนปัจจุบันนี้ที่ญาติโยมมาในส่วนหนึ่งที่ได้มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อศรีธาตุก็มาขอพรส่วนมากก็สำเร็จตามที่โยมมิกได้เล่าก็ขอเจริญพรขอบคุณได้บอกต่อกันไปในเรื่องของหลวงพ่อศรีธาตุอยู่ด้านหลังวิหารนี่มีพระธาตุอินแขวนจำลองนะซึ่งเป็นองค์เล็กๆที่เป็นองค์สีทองข้างหลังตอนนี้ก็ทำเป็นลานเพื่อที่จะเป็นลานบุญอีกแห่งหนึ่งให้ญาติโยมได้มาร่วมบุญกัน
วันนี้ผมจะมาบอกถึงวิธีการกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดลานนาแห่งนี้นะครับอันดับแรกเลยนะเมื่อทุกท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่เลยนะครับหยิบธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองคำเปลวนะครับผมใครที่จัดเตรียมมาจากที่บ้านก็สามารถเอาของทุกท่านได้นะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดห้ามลืมเลยนะครับนั่นก็คือแผ่นทองคำเปลวเพราะเราจะต้องใช้แผ่นทองคำเปลวนี้ในการถวายเป็นพุทธบูชานะครับผมตรงนี้นะครับจุดแรกในการกราบสักการะขอพรนั่นก็คือหลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ขอพรในเรื่องราวของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อหลวงพ่อดำสัมฤทธิ์บอกกล่าวไปเลยนะครับว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยจุดไหนตรงไหนก็ขอพรให้หลวงพ่อนั้นให้ความช่วยเหลือเรานะครับผมจุดธูปจุดเทียนให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นำธูปเทียนนี้ปักลงไปตั้งจิตอธิษฐานหลังจากนั้นสำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือทุกท่านเจ็บป่วยบริเวณไหนจุดไหนให้นำแผ่นทองคำเปลวนี้นะครับแปะลงบนองค์พระณจุดที่เราเจ็บป่วยยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าเราเจ็บเข่าอยู่ก็ให้เราเอาแผ่นทองคำเปลวนี้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็แปะลงไปที่บริเวณเข่าด้านซ้ายกรณีที่เจ็บแขน เราก็แปะที่แขนกรณีที่เจ็บภายในร่างกายให้เราแปะที่บริเวณหัวใจพอนะครับผมสำหรับคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว เราก็มาขอพรหลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ว่าขอให้เราไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บก็ปิดแผ่นทองคำเปลวนี้บริเวณไหนก็ได้ในองค์พระอย่างผมเองไม่ได้เจ็บป่วยอะไรผมก็บอกหลวงพ่อขอบารมีหลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บที่ติดอยู่กับกายสังขารของลูกนี้ให้ห่างไกลจากตัวลูกด้วยเถิดก็ปิดลงไปนี่แหละครับผมนี่คือการกราบสักการะขอพรหลวงพ่อดำสัมฤทธิ์หลังจากนั้นแผ่นทองคำเปลวจะเหลืออีกสองแผ่นนะครับจุดสำคัญเลยก็คือองค์พระสีขาวองค์ใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าทุกท่านนี้นี่คือหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมวิธีการกราบสักการะอย่างนี้นะครับให้เรานำแผ่นทองคำเปลวนี้ไปปิดไว้บริเวณที่หัวใจขององค์พระจุดที่หนึ่งจุดที่สองปิดที่พระบาทของท่านนะครับผมการที่เรานำแผ่นทองคำเปลวนี้ถวายเป็นพุทธบูชาปิดบริเวณที่หัวใจของหลวงพ่อหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการเป็นที่รักต้องการให้เกิดเมตตามหานิยมตั้งจิตอธิษฐานและแปะลงไปที่หัวใจขององค์ท่านใคร ที่ประสบปัญหาวิบากกรรมด้านความรักก็มาขอพรได้ใครเป็นเซลล์ค้าขายต้องเจรจาต้องการเป็นที่รักใคร่นิยมชมชอบก็มาตั้งจิตอธิษฐานและแปะทองคำเปลวลงบนหัวใจขององค์พระต่อจากนั้นเมื่อเราปิดแผ่นทองคำเปลวบริเวณที่หัวใจขององค์พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราเดินลงมานะทุกคนนะแผ่นสุดท้ายแผ่นที่สามนะครับให้ปิดบริเวณพระบาทของหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมการที่เราเอาแผ่นทองคำเปลวนี้ปิดบริเวณพระบาทของหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์เนื่องมาจากว่าใครที่ไม่อยากลำบากเดินทางไปไหนก็ไม่ลำบากมีแต่คนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ท่านต้องเอาแผ่นทองคำเปลวเนี้ยมาปิดที่บริเวณพระบาทของหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์แล้วขอพรให้ลูกนั้นไม่ลำบากมีแต่คนให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นี่คือเคล็ดลับวิธีสำคัญในการขอพรหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์จุดสุดท้ายอันนี้ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะทุกคนที่ทุกคนห้ามพลาดพุทธรูปองค์นี้ก็คือหลวงพ่อศรีธาตุหรือหลวงพ่อหนักบุญบารมีนั่นเองนะครับจะเป็นองค์พุทธรูปปางสมาธิที่ทุกท่านเห็นอยู่องค์ท่านจะขนาดเล็กประมาณนี้นะครับเดิมเนี่ยเราใช้หลวงพ่อศรีธาตุหรือหลวงพ่อหนักบุญบารมีในการเสี่ยงทายนั่นหมายความว่าถ้าเกิดทุกท่านมาขอพรและอยากจะรู้ว่าพรของเรานั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ เราจะทำการเสี่ยงทายโดยการยกที่องค์พระท่านนะครับแต่วันนี้พิเศษสุดๆสำหรับรายการจุดนัดมูของเราเวลาเรามาขอพรต่อหลวงพ่อศรีธาตุผมแนะนำไปหลายคนแล้วประสบความสำเร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้จัดเตรียมดอกไม้ดอกไม้ทั่วๆไปได้เลยนะตามที่ทุกท่านต้องการสิ่งที่ขาดไม่ได้คือหมากพลูสิ่งที่สำคัญเวลาเราตั้งจิตอธิษฐานต่อหลวงพ่อศรีธาตุหลวงพ่อศรีคือเทวดาที่ปกปักรักษาหลวงพ่อศรีธาตุดังนั้นเวลาเราไปขอพรต่อพุทธรูปที่ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่คอยช่วยเหลือหรือประทานพรให้กับทุกท่านคือเทวดาที่รักษาองค์พระเทวดาที่รักษาองค์พระหนึ่งมาจากการที่พระท่านสวดทำวัดเช้าวัดเย็นอยู่เป็นประจำสองพุทธรูปทุกองค์มีการทำพิธีพุทธาภิเษกการทำพิธีพุทธาภิเษกนั้นจะเป็นการอัญเชิญเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายมาสรรเสริญนี่คือเหตุผลว่าองค์พระนั้นๆเกิดขึ้นมาจะมีเทวดารักษาองค์พระประจำอยู่ ซึ่งเทวดารักษาองค์พระประจำหลวงพ่อศรีธาตุที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นามว่าหลวงพ่อศรีขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลามาขอพรบอกเลยนะว่าขอเทวดารักษาองค์พระนั่นก็คือหลวงพ่อศรีนำเอาคำอธิษฐานขอพรของเราส่งไปถึงดังไปถึงหลวงพ่อศรีธาตุที่อยู่เบื้องหน้านี้ขอได้โปรดช่วยเหลือให้ลูกประสบความสำเร็จในด้านการเงินโชคลาภหน้าที่การงานหรือแม้แต่ขอความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตและครอบครัวให้บังเกิดนี่คือเคล็ดลับวิธีดีๆเมื่อทุกท่านเดินทางมาถึงที่วัดลานนาห้ามพลาดเด็ดขาด
วัดลานนานั้นสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ที่วัดลานนานั้นตามที่คุณโยมได้เห็นได้เข้ามาสัมผัส แล้วก็พระอาจารย์ได้ปรารภไว้ ฉะนั้นที่เราเข้ามาตรงนี้ก็ได้ธรรมะรับสิ่งที่ดีๆนะไปจากพระโดยเฉพาะในวิหารขอเจริญพรญาติโยมที่เข้ามาวัดลานนา
สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวของปาฏิหาริย์นะครับผมผมว่าวัดลานนานี้น่าจะตอบโจทย์ทุกๆท่านนะเดี๋ยวครั้งหน้ารายการจุดนัดมูของเรานะครับจะพาทุกท่านไปสักการะและไปพบเจอพระเกจิชื่อดังที่สร้างประหลัดขิกได้อย่างอัศจรรย์ใจครับผมจะเป็นที่ไหนนั้นฝากรายการจุดนัดมูนะครับผมติดตามได้ทาง Mthai หรือแม้แต่ช่องทาง YouTube หรือ TikTok เองนะครับผมกับรายการจุดนัดมูผมมิก พชร ทูตเทวะครับ